บ้างนะครับ เห็นบอกยังทำงานกันอยู่เลยครับ
ครับพี่ดู
เอาว่ามาเลยครับบวย
ที่นู่นใช่ไหมครับที่พุนพินสุราษฎร์ธานีใช่ไหมครับก็คือตอนนี้อย่างที่บอกว่า
ครับ
มูลนิธิ 1,500 ไมล์ของทางพี่โต้งเนี่ยนะครับก็เป็น frontline เป็นหน่วยที่ไปคอยดูซิว่า หน่วยอำเภอไหนหรือว่าพื้นที่ไหนหรือว่าท้องที่ไหนที่ยังขาดความช่วยเหลือหรือว่าการช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง
ใช่ครับ
ก็จะไปช่วยเหลือแล้วก็ไปเรียกว่าการเดินทางเนี่ยค่อนข้างยากลำบากพอสมควรดูซิว่าวันนี้ที่ผมเดินทางมาตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้เราเดินทางทั้งวันทำอะไรบ้างนะครับเรามีภาพมาฝากกันด้วยครับเชิญชมครับ
ที่สนามบินภูมิพินครับ
ขณะที่ผมขึ้นเครื่องบินมานะครับพี่โต้งก็ขึ้นเครื่องเพื่อสำรวจว่าพื้นที่ไหนที่ต้องการความช่วยเหลือทางอากาศเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นการวิธีในการค้นหาเส้นทางของ frontline 1,500 ไมล์อย่างหนึ่ง อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนมาจากวิงแมนทางพัทยาซึ่งเดินทางมาร่วมกับเรา รวมถึงชมรมร่วมบินสุราษฎร์นะครับ
แล้วก็มีอาสาสมัครเยอะแยะมากมายที่มาช่วยกันในวันนี้นะครับมีทาง บ้านน้ำเค็มนะครับ
มีบ้านน้ำเค็มมีน้องๆจิตอาสาจากมอ.สุราษฎร์ก็เข้าไปร่วมด้วย รวมไปถึง น้องๆหลายๆท่านนะครับที่ขับ 4x4 มาจากที่ไกลๆอย่างเช่นมาจากหาดใหญ่มาจากกรุงเทพมาจากอะไรต่างๆ
นี่คาราวานของเราวันนี้เลยนะครับ พอมาถึงบรรยากาศก็เรียกได้ว่า ฝนเนี่ยตกต้อนรับเลยทีเดียว
ใช่ครับก็ตกทั้งวันนะครับวันนี้
นี่คือถนนเข้าไปได้แล้วมันท่วมเหรอพี่
อดีตมันเคยเป็นถนนฮะ
อ๋อเหรอ
เรากำลังจะพาคุณบวยเข้าไป แจกถุงยางชีพซึ่งรับมาสดๆเมื่อวานเย็นครับเดินทางมาเมื่อคืนและเช้านี้ก็จะพากันเข้าไปข้างใน
อันนี้พี่โตก็ พูดเองดำเนินรายการเองถ่ายเองรวมถึงตัดต่อเองด้วยนะครับ
ก็พยายามที่จะทำให้มันทุกๆอย่างในแง่ของการ frontline เราต้องทำได้ทั้งหมดครับ
ที่เห็นได้ยาวมากเลย ตั้งแต่สกีมา เห็นยาวมากแล้วก็ ถ้าเกิดอยู่ข้างในลึกๆเป็นกิโลอย่างนี้ทำไงอะตายอะ
จำได้ไหมครับตอนนั้นที่เข้าไป วันนี้เส้นทางค่อนข้างจะทุลักทุเลหน่อยนะครับก็เราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง
อันนี้เราใช้เรือดิงกี้นะครับเรือดิงกี้ไป
ครับอันนี้เป็นเรือจากทางบ้านน้ำเค็มครับ
พอตื้นมาเจอถนนเราก็ไม่ได้นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเรือคายักแทนนะครับก็ต้องแบกหามกันแบบนี้แหละครับเพื่อที่ให้การช่วยเหลือเข้าไปได้ทั่วถึง
ไปสัก20 ชุด
ก็มีการเปลี่ยนถ่ายถุงยางชีพนะครับ แล้วก็เป็นการมอบให้กับชาวบ้านจริงๆนะครับ บางคนแต่ละท่านนะครับอายุมากกว่าผมอีกแล้วขอบคุณผมรู้สึกว่าผมบอกว่าผมเป็นตัวแทนของคนกรุงเทพที่มาช่วยเหลือ
ยังไม่เต็มที่
สภาพบ้านของลุงนี่โอ้โหสุนัขก็ต้องอยู่ยกแคร่ขึ้นมาคุณลุงท่านนี้นะครับสภาพความเป็นอยู่คือบ้านหลักชั้นเดียว
แข็งแรงนะลุงนะ
แล้วก็ ตื้นตันใจนะครับที่ น้ำใจของเราไปถึงท่านนะครับ คุณลุงไม่ได้นอนหลับนะครับต้องนั่งบนตั่งหลับนะครับ
แล้วร้องไหมน้องมุ่นแล้ว
มาแจกของครับ
โอ้พระเอกพนิตายควันใจก็ชาวบ้านภาคใต้
พื้นที่ตรงนี้นี่ท่วมมาหลายวันมากๆแล้วก็เป็นพื้นที่
จากกรุงเทพนะครับ
แน่นอนเลย
รับน้ำซึ่ง จะมาจากทางนครศรีธรรมราชด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะท่วมอย่างเงี้ยเป็นประจำบางทีเช้าแห้งเย็นท่วม
ความเรือเอา ความเรือพระเอกที่เอา
อย่านะ
ความทุกข์ไหม
แต่เขาบอกว่าการท่วมในปีนี้ช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการท่วมมากที่สุดในรอบ
ฝั่งทู่กับ
10 ปี
ขอบคุณนะครับ
นั่งเนาะ
สองถุงเนาะ เอามาเร็วมาเร็ว
ขอบคุณค่ะ
ฝากให้ด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจนะครับ
ชาวบ้านก็ยังยิ้มแย้มได้นะครับกำลังใจยังดีอยู่นะครับ
ตัวจริงนิ้วข้าวนะทำไมได้ถอดทัดในข้าวอ่ะ
อยู่ข้าวอยู่ครับ เอาไม่รู้เลย นะคุณยายด้วย
ไหนเรือนู่นนี่เลยเดี๋ยวเราหอมมา
โชคดีที่การอยู่อาศัยของชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับอยู่กันเป็นแบบครอบครัว ใครมีก็มาแบ่งปันกันนะครับ นี่เป็นเครือญาติกัน ไม่ทราบว่าในภาพมีบอกความต้องการหรือเปล่าว่าเพราะตอนนี้น้ำท่วม 4-5 วันก็เกิดโรคน้ำกัดเท้าเขาต้องการยาสามัญประจำบ้านต้องการข้าวสารนะครับ เพราะสามารถหุงหาอาหารเองได้นะครับ ข้างในยังมีไหม เวลามีคนมาช่วยเอาถุงยางชีพอะไรอย่างนี้มาให้ดีไหมครับ พอได้ ถุงยางชีพที่ส่งมาจากกรุงเทพจาก น้ำจิตน้ำใจของคนกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ขนขึ้นบ้านแบบนี้ ขณะที่เรากำลังจะย้ายพื้นที่เนี่ยเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ ฝนตกหนักครับเรือคายักเราไปไม่ได้ต้องจอดแล้วก็สิ่งที่เราทำได้คือจากเมื่อกี้เราช่วยเหลือเขานะครับตอนนี้เราต้องถูกช่วยเหลือแทน
ว่าตอนนี้ฝนตกหนักมากและไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเอาง่ายๆการที่ฝนตกหมายถึงว่า ใจของผู้ประสบอุทกภัยหรือพี่น้องชาวใต้ของเราเนี่ย ที่นี่นะครับใจก็ตกไปด้วยจับมือนะ ตอนนี้
ความประทับใจคือว่าขณะที่ชาวบ้านลำบากเนี่ยนะครับ อาหาร ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ขาดแคลนคุณแม่ท่านนี้ยัง ชวนผมนะครับกับทีมงานมูลนิธิ 1,500 ไมล์รับประทานข้าวด้วยกัน แถมยังห่อปลาที่ คุณแม่ทำไว้เพื่อถนอมอาหารไว้กินในหลายๆวันเนี่ยให้พวกเราด้วยหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในวันนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ใช่สำเร็จเพราะว่าเราแค่2คนนะครับยังมีทีมงานอีกก็คือบ้านน้ำเค็มนะครับทีมงานบ้านน้ำเค็มแล้วก็
เป็นวิงแมนมาจากทาง
พัทยา
พัทยาแล้วก็จากสุราษฎร์และหลายกลุ่มนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้ว วิทยุสมัครเล่นนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการสื่อสารต่างๆทำให้เรานั้นทราบว่าเราจะไปที่ไหนแล้วก็ประสานงานเครือข่ายทั้งหมด
ใช่ครับพี่ดูพี่นัทมีอะไรสงสัยไหมครับพี่โต้งอยู่ตรงนี้แล้วครับ
ค วามเดือดร้อนของชาวบ้านที่นั่นนะครับที่สุราษฎร์กับสิ่งของที่เรามีเนี่ยตอนนี้มันเพียงพอกันไหมครับหรือเขายังขาดแคลนอะไรอีกครับ
สิ่งที่ขาดแคลนครับพี่โต้ง
ผม เขาต้องการเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งและยารักษาโรคครับโดยเฉพาะยิ่งแล้ว 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ต่างๆนั้นก็เริ่มมีอาการคันแล้วก็เริ่มเป็นน้ำกัดเท้ามีแผลมีอะไรต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่จะช่วยเขาได้ครับ
ครับ
เขาต้องการยาสามัญประจำบ้านนะครับแล้วเขาบอกว่า มีบางท่านนะครับที่บอกว่ามีลูกเล็กเนี่ยกลางคืนนอนไม่หลับกันเลยลูกร้องทั้งคืนนะครับผู้ใหญ่เองก็นอนไม่หลับเพราะว่าเกิดอาการจากการบาดแผลจากน้ำกัดเท้านี่แหละครับ
มีบิ๊กซี การเข้าถึงชาวบ้านที่อย่างที่บ๊วยกับพี่โต้งไปเยี่ยมเนี่ยนะฮะ เข้าถึงได้ด้วยเรือคายักเท่านั้นหรือยังมีอย่างอื่นที่เข้าไปได้อีกครับเพื่อจะขนของจำนวนมากกว่านั้นนะฮะ
ที่จริงแล้วสามารถที่จะใช้เรือลำใหญ่เข้าได้นะครับเพียงแต่ว่าในตอนที่เราเข้าไปนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าในพื้นที่ข้างในนั้นเนี่ยเราจะเดินทางได้อย่างไร
ครับ
ตอนช่วงที่ผมบินดูทางอากาศนั้นเราจะเห็นมีแม่น้ำตาปีไหลผ่านอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นก็น่าจะเข้าทางนั้นได้ด้วยครับ
อืม ครับ อยากจะสุดท้ายครับจะมีอะไรฝาก
สิ่งที่ต้องการตอนนี้นะครับจาก
ครับ
ครับผม
เชิญครับ
ก็ผมได้พูดคุยจากผู้ประสบอุทกภัยนะครับจาก อาสาสมัครบ้านน้ำเค็มเขาบอกว่าการประสบภัยพิบัติต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยหรือภัยพิบัติต่างๆจากธรรมชาติก็แล้วแต่เนี่ยมันเจ็บปวดมันทุกข์ทรมานครับแต่หลังจากนั้นมันจะทุกข์ทรมานกว่าคือว่าขาดระบบการจัดการที่ดีนะครับก็ยังไงหน่วยงานเอกชนประชาชนต่างๆที่อยากจะมาช่วยจัดการในการสร้างอาชีพทำให้ลืมความทุกข์ร้อนในการเรื่องของการเยียวยากำลังใจให้ สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งสำคัญมากครับ พี่โต้งว่าไงครับ
เชิญพี่โต้ง
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่า อย่าเพิ่งคิดนะครับว่าการบริจาคนั้นเพียงพอแล้วเพราะเท่าที่เราเข้าพื้นที่มาตลอดนั้นนะครับ การเดินทางไม่ว่าจะเป็นโลจิสติกหรือว่าการจัดส่งนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากมาก ข้าวของบางอย่างนั้นยังไม่สามารถถึงมือผู้รับได้ครับ
ครับยังไงฝากประชาชนด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบพระคุณมาก
ครับดู
ครับ
เลยครับทั้งสอง
พี่นัทครับ